ฉันชอบแปรงฟันแต่ไม่ชอบโดนน้ำ ส่วนเขาชอบทาโรลออนแต่ไม่ชอบเปิดฝา คุณพิเศษจังเลยนะคะ
คุณก็พิเศษเหมือนกันนะครับ
ถึงแม้คนอื่นจะไม่ยอมรับเรา แต่เราสองคนก็ไม่สนใจ ขอแค่เรามีกันและกันก็พอแล้ว วันนี้เราไปกินอะไรกันดีคะ
อ๋อ เราไปกินกาแฟกันดีป่ะ
โอ้โห บอกขี้อยู่แถวนี้เหรอวะ
เราไปกันเถอะ ไม่ต้องสนใจหรอก
ค่ะ
เก็บเงินด้วยครับ
ทั้งหมด200 บาทครับ เฮ้ย เหม็นอะไรวะ
เหม็นอะไรเหรอคะ
เนี่ยกลิ่นแรงมากกลิ่นเหมือนอยู่แถวเนี้ยครับ
ผมโอนแล้วนะครับ
ครับ
เรารีบกลับกันเถอะนิว
ถึงแม้คนภายนอกเขาจะรังเกียจเราสองคน แต่เราก็ยืนหยัดอยู่ด้วยกัน แต่นึกไม่ถึงเลยว่า
แฟนขา อีนี่เป็นใครอ่ะ
อ๋อ แฟนเก่าผมเองอะครับ
ฮะ แฟนพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
นิว เราเลิกกันเถอะ ผมไม่ได้รักคุณแล้วอะแถมอีกอย่างหนึ่งนะ ผมมีแฟนใหม่แล้วด้วย
ไม่จริงอะมันดีกว่าฉันตรงไหน
ก็เขาต้องสกปรกกว่า น้ำก็ไม่ชอบอาบ แถมอีกอย่างนะ ขี้ก้อนโตมาก ไม่กดชักโครกด้วย
เป็นไปไม่ได้อะฉันไม่เชื่อ ไม่มีใครเหมาะสมกับคุณอะเท่าฉันแล้ว
ก็ฉันไงล่ะ ฉันน่ะไม่ชอบอาบน้ำนะ และอีกอย่างหนึ่งหินปูนฉันน่ะเกาะไปถึงเหงือกแล้วเนี่ย
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเขาจะทำแบบนี้กับฉันได้ลงคอ มีแค่ฉันฝ่ายเดียวสินะ ที่รักเขาหมดใจขนาดนี้
ผมโอนแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาช่วยปลอมเป็นแฟนผมอะ
นี่ต่อไปอ่ะถ้าฉันต้องมาทนกลิ่นเหม็นขนาดเนี้ย <coughs> ฉันขอคิดเงินแกเป็น2 เท่านะของคอ
หายไปไหนแล้วเนี่ย เห็นหลับแวบ
มันน่าโมโหจริงเพราะลูกค้าปากเหม็นคนนั้นคนเดียวอ่ะมาใช้แก้วน้ำที่ร้านล้างยังไงก็ไม่หายเหม็นมาทีไรลูกค้าหายหมดทุกทีอ่ะ
ๆไม่ไหว แบบนี้ปล่อยไปไม่ได้ ไปตามมัน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ที่จริงแล้วอะไม่ใช่ความผิดผู้หญิงคนนั้นหรอก แต่เป็นผมต่างหาก
แกใช่ไหมที่ทำร้านฉันเดือดร้อนอ่ะไปลุม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แฟง คุณคะ คุณตื่นสิคะ ฉันรู้แล้วนะคะ ว่าคุณเลิกกับฉันอะเป็นเพราะคุณอยากปกป้องฉัน ถ้าคุณไม่อยู่แล้วฉันจะอยู่ยังไง จริงสิ ต้องผายปอด คุณใกล้ฟื้นแล้ว
หยุดนะครับ คุณโดนจับข้อหาจงใจทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต มอบตัวกับเราซะดีๆ
ไม่นะปล่อยนะ ปล่อยฉัน